ลูกน้อยท้องเสียชงผงเกลือแร่ให้ลูกน้อยกินสิแต่ว่าถ้าชงผิดก็ไม่เกิดประโยชน์ป้อนผิดก็ไม่เกิดประโยชน์เช่นเดียวกันแล้วแบบไหนถึงจะเรียกว่าชงได้ถูกป้อนได้ถูกนะคะเพื่อที่จะลดอาการท้องเสียนะคะแล้วก็ลดการขาดน้ำให้กับลูกน้อยของเราเดี๋ยวพบกันที่คลิปนี้ค่ะก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอดแล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะกดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแม่โบนะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลอาการท้องเสียนะคะซึ่งอาการท้องเสียเนี่ยเป็นอาการที่ถือว่าพบได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็บ่อยเลยแหละนะสำหรับน้องเด็กนะคะซึ่งที่ทำงานที่แม่โบทำงานอยู่เนาะก็จะมีคุณแม่นะคะพาน้องเนี่ยมาตรวจนะคะด้วยอาการท้องเสียบ่อยอยู่เหมือนกันนะทีนี้พอพูดถึงท้องเสียนะคะก็จะเชื่อมโยงไปในถึงเรื่องของยาซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะที่เรานะคะมักที่จะจ่ายให้กับน้องเด็กกลับไปนั่นก็คือผงเกลือแร่นะคะหรือว่า ORS นั่นเองค่ะแม่คะว่าเจ้าผงเกลือแร่นะคะก็มีคุณแม่หลายๆท่านนะคะที่ชงไม่ถูกแล้วก็ป้อนไม่ถูกนะคะทำให้อาการถ่ายเหลวนะคะหรือว่าอาการท้องเสียเนี่ยไม่ดีขึ้นแล้วท้องเสียหรือว่าไดอาเรียนะคะนิยามของเขาเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะท้องเสียนะคะคือการที่น้องนะคะถ่ายเหลวมากกว่า3ครั้งต่อวันนะคะหรือว่าน้องถ่ายเป็นมูกเลือดเพียง1ครั้งนะเราก็จะเรียกว่าท้องเสียหรือถ่ายเป็นน้ำในปริมาณที่มากเพียง1ครั้งนะคะเราก็จะเรียกว่าท้องเสียในเด็กค่ะแล้วเมื่อเกิดภาวะท้องเสียแบบฉับพลันขึ้นมานะคะสิ่งที่เรากังวลใจมากนั่นก็คือสภาวะขาดน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่น้องเกิดภาวะท้องเสียนั่นเองค่ะแล้วอาการขาดน้ำนะคะหรือว่าภาวะ dehydrate หรือว่า dehydration เนี่ยนะคะมันก็มีหลายระดับด้วยกันนะคะแต่ทีนี้นะคะแม่โบก็สรุปให้คุณแม่ฟังแบบเอาเข้าใจง่ายๆนะคะว่าถ้าลูกน้อยนะมีอาการแบบนี้นะคะควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะคือปากแห้งนะคะ2ฉี่ออกน้อยนะคะ3คือกระหายน้ำคือร้องไห้ไม่มีน้ำตา5คือผิวหนังนี่คือเย็นนะคะแล้วก็6คือชีพจรนะคะหรือว่า pulse rate เต้นเร็วนั่นเองเฮ้ยแบบนี้ต้องรีบไปพบแพทย์เลยนะต่อมาเมื่อเรานะคะพาลูกไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอก็จะพิจารณาเนาะมีการจ่ายผงเกลือแร่นะคะหรือว่า ORS ให้คุณแม่กลับมาชงป้อนลูกที่บ้านนั่นเองทีนี้นะคะแล้วเราอ่ะได้ผงเกลือแร่หรือว่าผง ORS มาแล้วนะคะเราจะต้องชงแบบไหนเวลาที่คุณหมอนะคะจ่าย ORS นะคะหรือว่าผงเกลือแร่กลับมาให้เรานะคะมันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะคะทีนี้วิธีการชงก็คือดูที่ฉลากด้านหลังนะคะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาให้ชงแบบไหนนะคะยกตัวอย่างชนิดนี้นะคะที่อนามัยแม่โบมีเป็นตัวนี้นะคะนี่เป็นของเด็กเนาะเขาก็คือให้ชงนะคะเทผงยาทั้งซองละลายน้ำสะอาดนะคะปริมาณ150มิลลิลิตรนะคะหรือว่า5ออนนั่นเองนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่เวลาที่เราชงนะคะก็คือให้ยึดตามเนี่ยค่ะหลังฉลากของเขานะคะว่าให้ชงแบบไหนส่วนใหญ่ก็คือจะแนะนำว่าให้ชงนะคะ1ซองนะคะผสมกับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะเมื่อชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่แนะนำให้เทใส่ขวดนมนะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้ป้อนลูกในปริมาณที่มาก ถ้าสมมติว่าเรานะคะเทใส่ขวดใช่ไหมนึกออกไหมเวลาที่ลูกน้อยอะค่ะเขาท้องเสียเขาก็จะกระหายน้ำใช่ไหมคะเขาก็อยากที่แบบจะกินน้ำถ้าเราเทใส่ขวดปุ๊บเป็นไงคะลูกดูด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 ใหญ่เลยค่ะดูดเร็วนะคะแล้วก็กินเข้าไปในปริมาณที่มากนะคะซึ่งแบบนี้นะคะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการดูดซึมแต่อย่างใดนะคะมิหนำซ้ำนะคะยังทำให้ลูกน้อยของเรานะคะท้องเสียหนักมากเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะอ้าวแล้วเราจะป้อนลูกน้อยยังไงก็คือแม่โบแนะนำเลยนะคะหลังจากที่คุณแม่ชงเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ก็คือตักค่ะตักช้อนนะคะป้อนลูกนะคะทีละนิดทีละนิดนะคะตักป้อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมได้ดีกว่านะคะแล้วก็ช่วยป้องกันนะคะไม่ให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยนะคะทีนี้เวลาที่เราชงผงเกลือแร่เสร็จแล้วใช่ไหมคะคือจริงๆผงเกลือแร่รสชาติเขาไม่ค่อยอร่อยนะคะแม่โบก็คือแนะนำว่าหลังจากที่ชงเสร็จแล้วค่ะคุณแม่สามารถเอาไปแช่ในตู้เย็นได้นะแล้วก็เอามาป้อนให้ลูกกินทั้งแบบเย็นๆนะคะมันจะทำให้รสชาติของตัว ORS นะคะดีขึ้นลูกก็จะยอมกินนะแสงก็จะหมดแล้วนะคะสุดท้ายแล้วเนาะคืออ้าวแล้วจะป้อนลูกในปริมาณเท่าไหร่ล่ะคะแม่โบเอาง่ายๆค่ะลูกถ่ายออกมาเท่าไหร่ก็ป้อนกลับคืนไปเท่านั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายออกมาปริมาณสักครึ่งแก้วน้ำอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็คือชงป้อนให้ลูกกินเติมกลับเข้าไปก็คือปริมาณครึ่งแก้วน้ำนั่นเองค่ะง่ายไหม
ต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ คือมันมืดมากแล้ว ตอนนี้ก็คือประมาณ6:30นะคะ
สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าลูกท้องเสียหมอจะจ่าย ORS ให้นะคะเราก็เอาผงเกลือแร่เนี่ยค่ะผสมกับน้ำต้มสุกนะคะที่เย็นแล้วนะคะแล้วก็ไม่ให้ใส่ขวดน้ำนะคะให้ตักใส่ช้อนป้อนให้ลูกกินนะคะทีละเล็กทีละน้อยนะคะหลังจากที่ชงเสร็จแล้วนะคะแนะนำว่าแช่ในตู้เย็นก็ได้นะคะเวลาที่เราแช่ตู้เย็นนะคะมันจะได้รสชาติที่ดีขึ้นลูกก็จะยอมกินนะคะเนาะแล้วก็จะกินในปริมาณเท่าไหร่นะคะลูกถ่ายออกมาแค่ไหนนะคะก็ป้อนกลับเข้าไปให้ได้ปริมาณเท่านั้นนั่นเองค่ะเฮ้ยประมาณเท่านี้นะคะคุณแม่ก็หวังว่าคุณแม่นะคะก็คงจะได้เนื้อหาสาระที่แม่โบนำมาฝากในวันนี้นะคะใครมีคำถามอะไรสามารถเมนทักถามแม่โบไว้ได้ใต้คอมเมนต์นี้เนาะจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้เนาะสำหรับวันนี้นะคะมันมืดมากแล้วนะคะต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย